สวัสดีครับพี่น้องลุงทองก็อยู่บ้านมื้อนี้ลุงทองสิมาเฮ็ด ไอ้น้ำพริกเผา ไว้ให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะครับผม ไว้ตะแกงเห็ด เฟืองเนาะครับผมไว้ตะผัดหอยลายเนาะพี่น้องได้ทุกอย่าง พริกเผาเนาะครับผม สิ่งประกอบเพิ่นก็มีพริกเนาะครับผมนี่ พริกแห้งพี่น้องนี่ เขาเอิ้นพริกจินดาเนาะ พริกแดงจินดานะครับมักเผ็ดก็ใส่หลาย มักบ่เผ็ดก็ใส่น้อยเนาะพี่น้อง ครับส่วนประกอบเพิ่นก็มีอยู่ นี่ก็คือหอมซอยเด้อพี่น้องนี่หอมซอยเนาะครับผมแล้วก็กระเทียม กระเทียมก็ปริมาณก็สำคัญเลยพี่น้องลุงทองเอามาให้เป็นตัวอย่างตอนนี้ลุงทองกำลังจะเตรียม วัตถุดิบอยู่เนาะครับผมนี่ยังไม่ทันได้เฮ็ดดอกพี่น้อง นะครับผมปอกหอมอยู่เนาะครับผมแม่บ้านเพิ่น ครับต่อไปก็เป็นการคั่วพริกเด้อพี่น้อง คั่วให้หอมไปเลยครับผมนี่ ไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องเด้อนี่คั่วพริกก็ให้ไฟอ่อนๆเนาะครับผม ให้เพื่อนหอมๆแล้วก็ เอาลงไว้เนาะครับผมเพื่อนหอมๆแล้วก็เอาลงไว้ นี่ลุงทองก็ลืมเปิดไฟพี่น้อง เปิดไฟก่อน <laughs> นะครับผม นะ คั่วไฟคั่วไฟคั่วให้หอมๆนะครับผม คั่วพริกให้หอมๆ คั่วพริกสุกแล้วก็เอาหอมกับกระเทียมลงคั่วต่อเด้อพี่น้องเด้อ คั่วให้หอมๆสุกๆเลยเด้อครับเด้อนี่ เหลืองหุยๆแล้วครับผมกระทบให้หอมกับกระเทียมเนาะ คั่วให้เพื่อนสุกเรียบร้อยเราก็จะค่อย เอามา ตำนะครับหรือเอามาบดก็ได้เด้อพี่น้องกันได้มีเครื่องบดกับบดได้เลยครับผม พอจะตำแหลกแล้วเราก็เอามาลงขัวอีกพี่น้อง มาลงขัวให้เพิ่นหอมเลยพี่น้องนี่ ครับผม ตักมาให้เมิดเลย ขัวให้สุกให้หอมไปเลยพี่น้องน้ำอยากหลายไปหน่อยนึงพี่น้อง น้ำอยากหลายไปหน่อยนึง น้ำไอ้นั่น น้ำอิหยังเกาะ น้ำมะขามเปียกพี่น้องใส่หลายไปหน่อยนึง เอ้ยเป็นน้ำจงแรงอยู่บ้านนี้
เอา น้องก็เหนียว อ่าอื่น
เป็นน้ำหลายโพดพี่น้องเอ้ยมันจวดๆเลยครับเอ้ย นะเฮาก็สิขัวไปจนกว่าเพิ่นสิ หอมกลุ่มหมดแล้วพี่น้องครับผม จนเพิ่นสิข้นขึ้น แดงใจบายเลยพี่น้อง พริกเผาตราแม่ สอน บ่แม่นตาแม่ประนอมเด้อพี่น้องตาแม่สอน เฮ้ยกลิ่นหอมพี่น้องกลิ่นหอม นี่ครับผม พริกหอมลุงทองนะครับผมพริกเผา เราก็เอาไว้จะเห็ดแกงเนาะพี่น้องเนาะแกงผัดหอยลายอย่างที่เนาะพี่น้องแซ่บนะครับผม เราเห็ดกินเองเฮาพี่น้องพริกเผา นะครับผมบ่ต้องไปหาซื้อเพื่อน เห็ดง่ายๆ หากบ่มีกับไอ้น้ำตาลปี๊บเอาน้ำตาลทรายก็ได้เด้อพี่น้องเด้อลุงสอนไอ้ลุงทองก็ใส่ น้ำตาลทราย นะครับผมแล้วแต่มักความหวานความเปรี้ยวเนาะครับผมใส่เอา มันนั่นบ่มีหม่องจำกัดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้มักหวานก็ใส่หวานเนาะครับผมผู้มักเข้มก็ใส่เข้มนะครับผม ว่ารสชาติเฮาได้แล้วก็แซ่บแล้วเฮาก็โอเคพี่น้องเหนียวแล้วพี่น้องเริ่มเหนียวแล้วนะครับผม เริ่มเหนียวแล้ว โอ้ยลุงทองก็แพ้แล้วพี่น้องแพ้บักพริก แสบดังพี่น้อง นะ ก็ประมาณนี้แหละครับผม